คุณผู้ชมคะใกล้จะที่หลายต่อหลายคนบอกว่าเตรียมกระทงไว้แล้วนะเดี๋ยวค่ำคืนนี้อยากจะไปลอยกระทงเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหลายๆพื้นที่นะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นพิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์และพระประทีปพระราชทานแห่รอบเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีค่ะก่อนจะเริ่มงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคืนนี้นี่คือภาพช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะนายกเทศมนตรีเมืองสุโขทัยธานีพร้อมข้าราชการนักเรียนนักศึกษาเชิญไฟพระฤกษ์และพระประทีปพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์รวม สิบเอ็ด พระองค์แห่รอบเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีค่ะเพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมความงดงามของพระประทีปพระราชทานซึ่งประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ตามสีประจำของแต่ละพระองค์นะคะขบวนเริ่มจากบริเวณหน้าเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีก็เคลื่อนไปตามถนนจรดวิถีทองค่ะผ่านหอนาฬิกาใจกลางเมืองและสะพานพระร่วงตรงไปที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเพื่อทำพิธีเชิญลงลอยเป็นปฐมฤกษ์ณสระน้ำโบราณวัดสะศรีในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในค่ำคืนนี้ค่ะ
ขณะที่วันนี้การลอยกระทงในประเพณียี่เป็งที่เชียงใหม่อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าแม่น้ำปิงเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแบบนี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็โป๊ะเนี่ยคือน้ำท่วมมิดเลยเหมือนกันก็ต้องระมัดระวังเลยนะครับซึ่งอาจจะต้องอยู่บนบันไดแทนทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็กำชับเจ้าหน้าที่ดูแลทุกคนอย่างใกล้ชิดนะก็ต้องระมัดระวังด้วยตามท่าน้ำต่างๆเนี่ยนะครับเพราะน้ำเยอะจริงๆแต่เป็นห่วงน้องห่านนะสิครับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
น้องห่านที่คูเมืองเชียงใหม่อ่ะเมื่อคืนนี้ไฟไหม้ครับ
โอ
ไฟไหม้บ้านของน้องห่านฮะแล้วหลังคาเป็นหญ้าฟาง
้ ห่านอบฟางเกือบไปแล้วนะ
อบฟางเอ้ยเกือบไปแล้วเดี๋ยวต้องเนี่ยตักน้ำมารดน้ำต้องมาดับไฟอ่ะดับไว้ได้ครับแต่ว่าหลังคาเสียหายหลังคาแหว่งไปไม่น้อยเลยแล้วเอาแล้วห่านอยู่ไหนล่ะห่านห่านอ่าอยู่ในเล้าครับคุณผู้ชมเรียกว่าถ้าดับไม่ทันน้องห่านเนี่ยอาจจะเป็นห่านย่างไปแล้วแน่ๆนะแล้วห่านทั้งสิบตัวปลอดภัยดีนะครับทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็มีการตัดแต่งซ่อมบำรุงหลังคาให้กลับมาอยู่ในสภาพปกติแล้วแล้วทำไมไฟไหม้ได้ยังไงน่าจะโดนธูปหรือเทียนที่ลอยมากับกระทงแล้วติดบ้านของน้องห่าน
เออ อืม แหว่งอยู่ ค่ะ อ่า อ้าว
เอาแล้วคืนนี้ล่ะคืนนี้ล่ะ
นั่นน่ะสิ
ระวังด้วยนะ
อ่ะระมัดระวังกันหน่อยนะคะอ่ะส่วนที่ชัยนาทไปดูกระทงไอเดียสุดแปลกคุณผู้ชมคะเก๋มากนะคะนี่เราก็เห็นเป็นกระทงขนมปังต่างๆใช่ไหมคะแต่ที่นี่นี่คือกระทงหมูกระทะนี่มีครบเลยผักหมูสามชั้นลูกชิ้นกระทงนี้ขายอยู่ที่ถนนพรหมประเสริฐตำบลในเมืองอำเภอเมืองชัยนาทแม่ค้าก็โพสต์ขายในโลกออนไลน์นะบอกนี่จ้าปีนี้ฉันมีกระทงหมูกระทะนะหลายคนชอบกินใช่ไหมมาเลยแล้วลูกค้าตอบรับอย่างดีนะคะ
ครับ ครับ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเดี๋ยวเอาไปลอยให้ปลากินลอยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราคนไปต่อหมูกระทะเลยก็ดีเหมือนกัน
เออนะ
นะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ